สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ดลาบหมูกันครับผม ก่อนอื่นเราก็รวนหมูให้มันสุกก่อนนะครับเนาะ พอสุกแล้วก็ตักออก ตักออกใส่ถาดที่เราเตรียมไว้เนาะ เทใส่ ปงเลง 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 แบบนี้แหละครับผม แล้วก็มาปรุงกันครับผม ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่อิหยังนอบาดนี้ อ๋อ ใส่ผงนัวครับ ผงนัว ผงนัว ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ใส่ลงไป น้ำปลาครับ น้ำปลาใส่ลงไป นี่ครับ หอมซอย หอมรวม พริกเฮา ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป โอ้ย เคี่ยว เคี่ยว เคี่ยวเอาเนี่ย เสียดาย โคเล่ครับ โคเล่ให้เข้ากัน โคเล่ให้เข้ากัน โคเล่เข้ากัน โคเล่เข้าไป คนเข้าไป ปงเลง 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 คนเข้าไป พอคนเข้ากันแล้วก็ใส่หยังต่อคือบาดนี้
หอม
อ๋อ โคเล่ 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 โคเล่เข้าไป เสร็จแล้วก็บีบบักนาวใส่ เนี่ย บีบใส่ บีบใส่ โอ้ย เอา บีบใส่อีก บีบใส่อีก บีบใส่ บีบใส่ มักเปรี้ยวก็บีบใส่หลาย
ชอบเปรี้ยวครับผม
เอาใส่อีก เอาใส่อีก ใส่อีก บีบใส่แล้วก็ โคเล่ครับ โคเล่ โคเล่ คน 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 คนไป คนไป คนให้มันเข้ากัน คนเข้ากันแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม พร้อมรับประทานครับผมนะ ลาบหมูครับ ลาบหมู หรือว่าน้ำตกหมูก็ได้ครับผม
เรียบร้อยครับ เอิ้นไปทั่วละ พร้อมรับประทาน
มั่วซั่วไปครับผม มาเด้อ มากินนำกัน เพื่อนๆ โอเคครับ